สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำ พะแนงไก่นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีอกไก่นะคะตัวนี้เราจะใช้เป็นอกไก่นะคะประมาณ200 กรัมนะคะ ค่ะแล้วก็มีพริกแกงพะแนงนะคะอยู่ที่70 กรัมนะคะ ค่ะแล้วก็มีมะเขือพวงนะคะค่ะแล้วมีใบมะกรูดซอยนะคะ ค่ะแล้วก็มีกะทิ1กล่องนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะเทกะทิลงไปเลยนะคะ ค่ะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะทำเมนูมื้อเย็นแบบง่ายๆนะคะ ก็คือพริกแกง ก็คือแกงพะแนงอกไก่นะคะแบบง่ายๆเลย ค่ะเราก็จะผัดพริกแกงพะแนงก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นพะแนงใต้นะคะ ค่ะเมื่อเราผัดพริกแกงได้ที่แล้วนะคะเราจะใส่อกไก่ลงไปเลยนะคะ เมื่อไก่ของเราเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่มะเขือพวงนะคะ ค่ะตามด้วยกะทิส่วนที่เหลือนะคะ ค่ะเราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะนิดหน่อยนะคะ ค่ะจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็น้ำปลานะคะเราจะใส่เป็น1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ต้องชิมรสชาติดูก่อนนะคะว่าได้รสชาติที่ถูกใจหรือเปล่า ค่ะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ใช่ค่ะน้ำปลาใส่แค่1ช้อนโต๊ะพอนะคะ ค่ะตามด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ ค่ะแต่งด้วยพริกนิดหน่อยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะปิดแก๊สได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะไก่ผัดพริกแกงพะแนงของเรานะคะ ค่ะ ก็มีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะรสชาติก็อร่อยมากๆด้วยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ค่ะวิธีการทำก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆสามารถไปทำตามได้นะคะลองทำดูนะคะอร่อยมากๆเลยทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องครัวคุณวีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ